แต่ว่าอยู่ที่บ่ กล้องหอมใช่ไหม หอมจากที่
เก็บไว้เก็บไว้เอาไปตำส้ม
อืม นี่ข้างล่างใช่ครับ
งวดที่แล้วเห็นบ่ได้ทั้งมะกอกได้ทั้งเลข
เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาตามต่อตัวเลขเนาะครับ จากของกระท่อม ปู่แดงย่าบุญครับ ปู่แดงย่าบุญ
ศาลปู่แดง
เลขกับเขาเนาะ ครับ
เขาเขาทางเลขของปู่แดงหาเก้าแล้วก็ของ ของพ่อ
แม่นครับ
อืม
ก็คือพ่อพ่อบอกเลขอยู่ตรงนี้
พ่อ
อืม
ก็คือเก้าเก้าห้า
ห้าสอง
สองเก้าห้าสองเลขก็ออก
ทั้งบนทั้งล่าง
ห้าเก้าทั้งบนทั้งล่าง ครับข้างล่างออกเก้าสองข้างบนออกห้าเก้าครับท่านผู้ชม ตรงนี้
หางเดียวแต่ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นครับ และแต่ของปู่แดงย่าบุญนี่กับเขาคือกันคือห้าเก้าครับ เดี๋ยวงวดนี้เนาะครับ มาตามต่อตัวเลขกันครับ เพื่อท่านผู้ชมได้นำไปประกอบการเสี่ยงโชคก่อนเนาะครับ บางครั้งเลขอาจสิอ่านก่อนสินะครับก็สิลงให้เบิ่งก่อน เพื่อได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภพร้อมๆกันครับ
เสียงอีกาฮ้องเด้
ใช่ครับ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมตัญจะสัพพะปัสสมิมนัสสัมโลเยปริมาณังตังโตจริยัญจะสัมมาทังเวรังสัพพันตัง ติทังจารานิสิโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิปตังวิตุอิทังสติยติตยะธัมมเมตังวิหารัง อิทังมโหติปิงจานุปมาสิลวะทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุเนยเกตังนายิชาตุกัปสยปะเรปิติสาธุสาธุ สาธุ ปู่ย่าครับ ปู่ย่าครับมื้อนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ อ่าได้มา อ่า ขอโชคขอลาภกับปู่ย่าคือเก่าครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อ่าสิ่งใดที่ผมได้เคยล่วงเกินปู่ย่าไปทั้งกายก็ดีทั้งใจก็ดีทั้งวาจาก็ดีก็ให้ปู่ย่าให้อภัยผม อ่าเขยอีสานใต้ได้เด้อครับ อ่ามื้อนี้ ผมก็มาตามต่อตัวเลขเนาะครับหลังจากที่ปู่ย่าก็ให้ตัวเลขในงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆเนาะครับ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อดีเนาะครับ ผมก็เลยมาหาปู่ย่าอีกขอให้ปู่ย่าให้ผมเขยอีสานใต้แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนสมปรารถนา แล้วก็ ให้ตัวเลขที่ผมกับท่านผู้ชมที่ได้มื้อนี้ จากปู่ย่า ขอให้เข้าตรงๆ ของเลขท้ายสามตัวฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็คือของรางวัลที่หนึ่งอะครับปู่ย่าครับให้มันเข้าตรงๆเด้อครับขอให้ผมทุกๆคนสมปรารถนาครับ สาธุสาธุสาธุครับ
แต่ที่ขอมานี่ก็บ่ทันพลาดเนาะ
ครับ
เลขฝาแหน่เลขโอ่งแหน่เลขธูปแหน่เนาะ
ครับ
บ่ทันได้พลาดเด้เนาะเลขศาลปู่แดงย่าบุญเนาะ
ในองค์ในองค์นี่ก็มาดู องค์ทองคำกับ
ค่ะ
เงิน องค์ทองคำกับองค์เงินนี่ครับ
เบรกเห็นตัวใดนะเมื่อกี้องค์องค์ทองคำ
เห็นหกหนึ่ง
อืมตัวเดียวเลยบ่
ครับ แม่นครับ
หกหนึ่งระวังเก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่น
เห็นตัวเดียวอุ้ย อุ้ย
<laughs> ท่านผู้ชม
ตกใจตกใจหมด
ตกใจหมดซุคนค่ะปานเสียงระเบิดเนาะ
สาธุ ไอไอรอบที่ผ่านมาก็
ตกเลขออก
บักกอกตกใจ
เออ
ตรง
ตกตกตอนที่ว่า
ๆพ่อบอกแล้วคำแก้วบอกว่า
พอเนาะ
ปู่ให้ประกอบไปกินประกอบก็หล่น
ครับ อันนี้ดังแห้งจัง
อุ้ย
อันนี้แบบ
สาธุสาธุสาธุ
ตกใจยาวเลย
ปู่ย่าครับ งวดนี้ขอเต็มเต็มได้ครับเต็มเต็มคือบักกอกล้นมากเมื่อกี้นี่ครับ
ให้ ให้ แตกปังๆสิเลย
แตกปังๆ ขอให้ท่านผู้ชมได้จับเงินแสนเงินล้าน สมปรารถนาทุกๆคนเด้อปู่ย่าครับ สาธุสาธุสาธุ
ขนลุกบ่เซา
บ่แม่นสิมาเลขที่เฮาว่าเมื่อกี้บ่
สิแม่น
หก
หกหนึ่ง
หกหนึ่งหรือเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
พอเว้าหกหนึ่งปุ๊บก็ดังปังออกมาเลยเนาะ
โอ้ตกใจยาวเลย
บักกอกตกมา
แม่น
ใส่หลังคาครับท่านผู้ชม
ขนคิงลุกเลย
ตื่นหมดว่าไผมายิงหยัง
<laughs>
เกี่ยวว่าไผยิงหยัง
เมื่อกี้เรายังหายเนาะ
ครับ
อา
ครับเดี๋ยวรอรุ่นเลขทูบน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเบิ่งในในองค์องค์เงินนี่ครับ
ค่ะ
มีสิมีตัวเลข
นี่ค่ะ ตอนแรกเขยอีสานใต้มองเห็นเป็นหกหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
วันนี้เขาขยับยกลงมาเนาะมันก็เลย ไอ้ตัวที่เป็นเลขอะมันก็ไปร่วมกันเนาะไปกองร่วมกัน แต่เขา
น่ะยังเห็นอยู่หกหนึ่ง
ว่า
ก็ยังมีอยู่
เขาเห็นเป็นหกหนึ่ง
ครับน่าตัวบักใหญ่น่ะเห็นบ่
อืม
ครับ
หกหนึ่งก็ระวังเก้าหนึ่งเนาะค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
นี่อยู่นี่ ครับ
ยังว่าบอกเมื่อกี้
แต่แต่องค์
ค่ะ
ดังเลย
งวดนี้องค์ทองคำบ่เห็น เห็นในองค์องค์เงิน
โอเงิน
ครับ
ค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะสิบ
ครับ
หนึ่งกุมภาหกห้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าส่วนเลขไอ้เดี๋ยวผมเก็บก่อนเด้อแค่นี้ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปที่ผมขอจากปู่แดงย่าบุญครับ เลขธูปตัวที่หนึ่งครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะครับ ก็คือเลขสี่ครับตัวที่หนึ่งเลขสี่ครับ นี่ครับปู่กับย่าให้มาแล้วครับเลขสี่ตัวที่หนึ่งครับส่วนเลขฝาเอ็มร้อยเนาะครับก็คือ ห้าห้าเจ็ดครับ ห้าห้าเจ็ดครับหรือสองห้าเจ็ดครับเลขฝาเอ็มร้อยห้าสิบที่นำมาถวายปู่แดงย่าบุญครับ นี่ครับเลขงามครับท่านผู้ชม เราลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ้งเนาะครับสำคัญทั้งเลขธูปและเลขฝา เอ็มร้อยครับ ที่ผมนำเสนอให้ครับเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองที่สามกันครับ เลขธูปตัวที่สองครับ ปู่แดงย่าบุญครับ เลขศูนย์ครับ สี่ศูนย์ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลข ธูปตัวที่สามกันครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่สามครับ จากปู่แดงย่าบุญครับ ก็คือเลข เลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดครับ นี่ครับ สี่ศูนย์เจ็ดครับ หรือสี่ศูนย์หนึ่งก็ได้ครับท่านผู้ชม ครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ส่วนฝาเอ็มร้อยก็คือห้าห้าเจ็ดหรือสองห้าเจ็ดครับ นี่ครับ เลขงามคือกันครับท่านผู้ชมครับอาสลับตัวเลขนี้ก็เป็น แนวทางเนาะครับเป็นแค่แนวทางครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ้งครับ เผื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับ สถานที่แห่งนี้ศาลปู่แดงย่าบุญเนาะครับเลขกับเขามาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปที่ผ่านๆมาเนาะครับก็สามตัวก็เคยได้มาแล้วครับจากสถานที่ตรงนี้ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสมปรารถนาครับสาธุสาธุสาธุ
เจ็ด แปดเออเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
ได้ยัง
เดี๋ยวประกอบครับ
ได้ก็ไปไปต้มไปใส่ส้มตำบ่
ครับ ก็หารายได้เสริมได้นี่เอาประกอบไปขายโอ้บ่แม่นประกอบไปืขาย
อ ม โอ้ดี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 
ไปตำบักหุ่งขาย
เอาไว้ตำบักหุ่งขาย
อืม
ปูแล้วว่าเอาไว้กะมันเน่าถิ่มนะเก็บไปก็เพื่อได้ ประโยชน์
อืมแมนแมนแมน
เขาเก็บเอาอันที่มันหล่นน้ำพื้นนะ
อืม บ่ได้
หอมบ่
อืม
บ่ได้เก็บน้ำต้นนะ
อันที่รุ่นเลย
อันที่มันหล่น
เต็มเลยนี่ บักกอก บักกอกปู
หล่นใส่หลังคาดังปังเลยเนาะ
บักกอกปูแดงย่าบุญปลูกไว้
ครับ บักกอกปูแดงย่าบุญครับ
ได้ทั้งเลได้ทั้งบักกอก ปูแล้วให้